ก็จบสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับมหากาพย์การดวลโป๊กเกอร์ที่โลกต้องสั่นสะเทือนศึกระหว่างด็อกโพกนะครับนักโป๊กเกอร์ฝีปากกล้าเจ้าของเว็บสอน Upswing Poker กับแดเนียลเนเกรนูนะครับไอดอลซูเปอร์สตาร์แห่งวงการโป๊กเกอร์นั่นเองโดยเทหน้าตักตามกระแส อี พี แรกนะครับเราเคยพูดถึงการต่อสู้ของสองคนนี้ไปแล้วนะที่แดเนียลเนี่ยเปิดแมตช์ด้วยการตบด็อกโพกในการเล่นแบบไลฟ์บวกมาก่อนถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เหรียญก่อนจะย้ายไปเล่นกันแบบออนไลน์สองโต๊ะพร้อมกันนะครับซึ่งโพกเนี่ยก็ตีต่อสู้ขึ้นมาได้ในการดวลแบบออนไลน์ครั้งแรกเรียกว่าคนดูนั่งกันไม่ติดลุ้นกันสุดตัวนะไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในการดวลครั้งนี้โดยใน challenge นี้นะครับผมแดเนียลสามารถขึ้นไปบวกมากสุดได้ถึง สองแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสอง เหรียญนะครับแต่หลังจาก session ที่ สิบเอ็ด เป็นต้นมานะโมเมนตัมก็เริ่มพลิกกลับมาเป็นของฝั่งด็อกโพกนะครับจนโพกเนี่ยขึ้นทำล้านแตกนะครับบวกไปถึงหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะเป็นงานสบายของด็อกโพกแล้วนะครับแต่แดเนียลก็ฮึดสุดใจนะสามารถตีตื้นขึ้นมาได้ session เดียวถึง สามแสนเก้าหมื่น เหรียญนะครับทำให้ด็อกโพกตอนนั้นเนี่ยบวกอยู่แค่ ห้าแสน เหรียญเท่านั้นและพอถึงช่วงท้ายๆนะครับก็เริ่มมีประเด็นดราม่านะครับคือด็อกโพกเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนกลยุทธ์จากที่เล่นบุกแบบฆ่าล้างผลาญนะครับเป็นเล่นแบบ play safe เรียกว่าเขาพอใจกับผลลัพธ์ตรงนี้แล้วนะครับไม่อยากจะเปิดโอกาสให้พี่เนียลเราตีตื้นกลับมาได้นี่เลยทำให้แดเนียลไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับเขาเลยกวนตีนโพกกลับด้วยการเลือกที่จะใช้เวลาคิดในแต่ละ hand เนี่ยนานเหมือนกับไปคิดที่บ้านเลยนะโดยเมื่อต่างฝ่ายต่างทนไม่ไหวนะเลยมีตัวกลางในการตกลงก็คือฟิลกอลฟันครับโดยดีลกันว่าทั้งคู่เนี่ยจะต้องกลับไปเล่นแบบเดิมคือโพกจะไม่ใช้กลยุทธ์การ play safe แล้วนะและแดเนียลก็จะกลับไปเล่นแบบไม่ดึงเวลาอีกต่อไปและแล้วนะครับก็มาถึง session สุดท้ายนะโดยทั้งคู่เนี่ยใช้เวลาเล่นใน session นี้ไปถึงเจ็ดชั่วโมงโพกเนี่ยบวกเพิ่มไปอีก สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับทำให้ผลรวมทั้งหมด สามสิบห้า session เป็นจำนวน สองหมื่นห้าพัน hand นะครับด็อกโพกเป็นฝ่ายเอาชนะแดเนียลเนเกรนูไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งล้านสองแสนเหรียญสหรัฐนะครับผมรวมเป็นเงินประมาณ สามสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียวนะโหเรียกว่าแดเนียลขวัญใจแฟนเทหน้าตักของเราเนี่ยนอกจากหน้าแหกก็ยังกระเป๋าแหกไปด้วยนะครับผมยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับด็อกโพกไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับเทหน้าตักตามกระแสนะเรามารอดูกันว่าใน อี พี หน้าเนี่ยเราจะมีเรื่องราวข่าวอะไรให้ติดตามมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับสวัสดีครับ